สวัสดีค่ะ จันทา อวมพรมนะคะ เป็นเจ้าของของสังคโลกอาร์ตนะคะ คือตั้งแต่จุดกำเนิดเลยที่เราทำสังคโลกอาร์ตเติบโตมาจนทุกวันนี้นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะตัวเองเนี่ยเป็นคนสุโขทัยอยู่แล้ว เป็นคนในท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะ คือบ้านเกิดเนี่ยอยู่ตรงเตาทุเรียนพอดีเลยในสมัยก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบันที่อยู่ตรงนี้เนี่ยย้ายมาตอน4 ขวบ
อ๋อ
ค่ะ คืออยู่ตอนตรงนั้นน่ะอยู่ประมาณสัก 2-3 ขวบ ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าหมู่บ้านแม่โจรสมัยก่อนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ใช้เป็นศูนย์ท่องเที่ยวใช่ไหมคะนะคะตรงนั้นที่เป็นสำนักศิลปากรที่6 ในจุดตรงนั้นเลย
ครับ
บ้านเกิดอยู่ตรงนั้น เกิดตรงนั้น ทีนี้เนี่ยในตอนเด็กๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราอยู่ในโซนเตาทุเรียนเนี่ยเราชอบไปเล่นในเตาทุเรียน คือเข้าออกในเตาทุเรียนตลอด คือชอบเล่นชอบไปหาพวกกี่อ้อยกี่ท่อที่เขาวางผลิตภัณฑ์นะคะ
อ๋อ
ในตอนนั้นเราคือตอนนั้นในความคิดเนี่ยเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะทำตรงนี้นะคะ แต่เรามาจุดประกายตรงที่ว่า เฮ้ยมันมีเรื่องเล่ามันมีสตอรี่มันมีเรื่องราวมากมายอะที่มันน่าค้นอะเพราะว่าคนปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีจำนวนน้อยที่ว่าคิดที่จะต่อยอด ค่ะ ก็ตรงนี้นี่แหละพอเสร็จปุ๊บ พอดีว่าในตำบลเมืองเก่าเนี่ย มันมีทำโรงงานเกี่ยวกับตรงนี้อยู่ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ก่อนแล้ว คืออาณาจักรพ่อกู แต่ด้วยความที่อายุยังน้อย ก็ได้ยินคนโตเขาพูดมาคร่าวๆค่ะ ก็พออยู่ตรงนั้นเสร็จ พอประมาณได้ 2-3 ขวบ พ่อก็ ทางอุทยานเนี่ยก็ให้จัดสรรมาอยู่ตรงนี้ ก็เลยย้ายกันมาสาวประมาณได้3 ขวบ มาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่4 ขวบขึ้นมาเลยประมาณนี้ค่ะจนที่อยู่ปัจจุบันที่เป็นสังคโลกอาร์ตเนี่ยนะค่ะ พออยู่ตรงนี้ได้อายุประมาณ16 ปี ก็ได้เข้าทำงานที่อาณาจักรพ่อกู ทีนี้มันก็เลยเป็นจุดประกายใหญ่เลยว่าไอ้ตรงที่เราเห็นในช่วงวัยที่เล็กๆอ่ะที่พ่อชอบพาไปตรงเตาทุเรียนอ่ะพาไปเล่นแถวนั้นเพราะพ่อจะทอดแหแถวแม่โจรหาปลาใช่ไหมคะเมื่อก่อนปลากาปลาอะไรมันหากินง่ายใช่ไหมแล้วเราชอบไปแกะดูก้นถ้วยก้นจานที่มันอยู่ตามเตาตามอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเห็นเป็นรูปปลาว่าทำไมมันแตกต่างกัน
ครับ อืม
จนวันหนึ่งเนี่ยเราโตขึ้นมาเป็นสาวละประมาณ16ก็เข้าไปทำงานในอาณาจักรพ่อกูซึ่งอาณาจักรพ่อกูเนี่ยเขามีพิพิธภัณฑ์ของเก่าอยู่ ซึ่งมันเป็นลวดลายที่เรามองเห็นแล้วว่ามันเหมือนของไอ้เตาทุเรียนที่เราเห็นในสมัยเด็กเลย ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเป็นคนสมัยก่อนหรือเปล่าเนี่ยทำไมเราต้องมาทำงานอยู่ในนี่เพราะว่า
อื ม
ทางต้นตระกูลสาวเนี่ยไม่มีใครมาทางหัวศิลปะทางนี้เลยนะคะ
ครับ
พอไปดูที่อาณาจักรพ่อกูเนี่ย มันทำให้เราชอบทำให้เราอยากทำงานอย่างเลย แต่บังเอิญว่าด้วยความที่ยังเด็ก ตอนนั้นตำแหน่งเราก็ไปอยู่ที่นวดดินให้พี่ๆตอนนั้นมี
อ๋อ
มีพนักงานที่ทำประมาณเกือบ100คนนะคะ มีช่างที่จากลำปางเชียงใหม่มา
อ๋อ
มีช่างแป้นแต่สาวเป็นคนนวดดินให้พี่ๆ สมัยก่อนมันยังไม่มีเครื่องนะคะเขาก็จะเอาดินจากตรงนั้นมาจากเชียงใหม่มาส่วนหนึ่ง
ครับ
ดินแม่ริม มันจะมีของศรีษะกับของเชียงใหม่ แล้วก็ดินท้องถิ่นของสุโขทัย ซึ่งมันเป็นส่วนผสมกัน
อ๋อ
มันก็ต้องเอามาหมักมากอง สมัยนั้นมันยังไม่ได้แบบว่ามีมาเปิดกระสอบมาใช้ได้เลยอะแต่มันต้องเอามาหมัก1สัปดาห์2สัปดาห์
ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่ทำนี่นะคะ เวลาเราออกจากเตาเนี่ย ปกติมันจะใหม่เงาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องเอามาต้ม ต้องเอาดินท้องนามาต้มในไอตัวในกระทะใบบัวใหญ่ๆ เพื่อจะให้ไอ้น้ำต้มตัวนี้มันซึมซับเข้าไปแทรกในลายในตัวเคลือบเนี่ย
อืม
ให้
อ๋อ
ให้ดูเป็นเก่า
เป็นกลิ่นไอมันเหมือนเก่า เวลาคนที่เล่นของเก่า
เก่า
เวลาส่องกล้องหรือส่องแว่นขยายมันจะมีเนื้อดินขี้โคลนยัดเข้าไป
กล่อง
ครับ
อืม
แล้วมันจะมีกลิ่นไอเก่า เนี่ยคือลักษณะการขายของเก่า
อืม
ก็เลยทำให้หนูคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นการพัฒนาและผลิตภัณฑ์ละ เพราะสมัยก่อนเนี่ยทำแค่มากินมาใช้กันในครัวเรือน แต่ในสมัยนั้นที่จำได้ว่ามีคนจีนเข้ามา เท่ากับว่าคนไทยได้นำออกไปขายแล้ว ในส่วนของเตาทุเรียนตรงนั้นมันก็เลยทำให้เราคิดว่า
อืม
เอ๊ะ มันมีอะไรที่มันน่าค้นหาละ จนทำงานอาณาจักรพ่อกูได้ประมาณ4ปีอะค่ะ4ปีก็ยังอยู่ในตำแหน่งนวดดินต่อค่ะ ก็จะมีรุ่นพี่ทำตรงนั้น ปรากฏว่าที่นั่นเขายุบตัวลง
ค่ะ
แต่ในระยะที่ทำงานตรงนั้นมันทำให้เรามองเห็นอะไรหลายๆอย่างวิถีชีวิตตรงที่ว่าคนสมัยก่อนทำไมถึงเก่งแบบนี้ สามารถทำผลิตเองได้ แล้วคนปัจจุบันนี้ก็ไม่น้อยหน้า สามารถเรียนแบบได้ หนูก็เลยคิดขึ้นมาว่าสาวเลยคิดว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยสักวันหนึ่งอะ เราไม่คิดแค่ว่าทำขาย แล้วทำมากิน แต่เราอยากเผยแพร่
ครับ
หนูอยากเป็นครู
อืม
ที่ เอาตรงนี้หยิบยกขึ้นมาสอนให้เยาวชนคนรุ่นต่อๆไปเขาได้มองเห็นว่ามันไม่น่าหายไปนะ เพราะมันเป็นมรดกโลก
ครับ
เพราะตั้งแต่รุ่นสมัยพ่อขุนเนี่ย ถ้าเด็กทุกวันนี้ไม่คิดที่จะสืบทอดต่อไว้เนี่ย มันไม่มีเหลือแน่นอน ค่ะ มันก็เลยเป็นประกายความคิดว่าเราต้องเรียนนะ ต้องเรียนต่อแล้วต้องเรียนยังไงก็ได้ต้องให้ได้ในสาขานี้ที่เราจะมาสืบต่อของเรานะคะ
ครับ
ปรากฏว่าพออาณาจักรพ่อกูยุบตัวลงสาวก็ออกจากตรงนั้น
อืม
พอคัดคนงานออก แต่เขายังมีพิพิธภัณฑ์อยู่ เขามีของเก่าอยู่ในห้องใต้ดินอะไรประมาณนี้ค่ะอาณาจักรพ่อกูในสมัยนั้น พอดีว่ามีลูกค้าเข้ามาเนี่ย มีวันหนึ่งสาวได้ ไปบรรยายให้ลูกค้าฟัง
อืม
เขาก็ชอบตรงที่ว่าหนูพูดความจริงไง สาวพูดความจริงว่า
อืม
ไอ้จานเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะ มันทำอย่างนี้นะ เพราะเราเป็นคนทำเอง
ครับ
แล้วของเก่ามันก็เป็นประมาณนี้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะอย่างที่เราเห็นของเก่าอ่ะถ้วยจานที่เขาขายได้สมัยก่อนมันจะเป็นถ้วยที่ติดติดซ้อนกันแล้วขายยกเถาอันนี้เขาหามากเลยนะแต่ปัจจุบันก็คือทำเลียนแบบได้
อ๋อ ครับ
ก็เอามาซ้อนๆกันสิเผามามันก็เชื่อมติดกันละ
ครับ
มันเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะเราก็เลยสามารถอธิบายลูกค้าได้มันก็เลยทำให้เรามีแรงผลักดันอย่างเลยว่าไม่ได้ละสักวันหนึ่งต้องถ่ายทอดละเพราะจริงๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นวิชาแกนหลักทั้งนั้นเลยอย่างการทำน้ำเคลือบเนี่ยมันก็เป็นวิชาการทำน้ำเคลือบได้เขียนลายมันก็เป็นการเขียนลายเบสิกเบื้องต้นได้อะไรเงี้ยมันหยิบมาทำเป็นหลักสูตรได้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดประกายที่เราจะต้องสืบต่อละค่ะพอออกจากนั้นมาสาวก็เข้าโรงงานนู้นเข้าโรงงานนี้เลยทีเนี้ยวิชาสังคโลกอุตสา
ครับ
ลุงแฟงเขาบันนินเผาแต่มีของสุเทพที่ว่าไม่ได้เข้าไปแต่ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนงานก็จะอยู่ที่วิชาสังคโลกตอนที่อยู่กับอุสาแต่พออุสากับวิชาแยกทางกันมันก็เลยเกิดอุสาสังคโลกขึ้น
อืม ครับ อ
สาวอยู่กับวิชาสังคโลกมา5
ืม
ปีนะ คือเป็นเด็กในพื้นที่มันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้ซึมซับไปใหญ่เลยก่อนที่หนูจะไปเรียนตรงนี้โดยตรงอะนะ
ครับ
ได้ซึมซับเทคนิคจากคนอื่นด้วย
มันทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างเลยทั้งแม้กระทั่งเรียงเตาเอาง่ายๆเลยในการบริหารคนงานก็ด้วย ในเรื่องการขายด้วยมันทำให้เราคิดว่าเหมือนเวลาเจ้าของไม่อยู่เงี้ยสาวต้องขายของแทนอย่างอยู่อาณาจักรเนี้ย
อืม
มันทำยังไงก็ได้ที่เขาจะซื้อของเราอ่ะมันต้องพูดโน้มน้าวเพราะปกติถ้วยกาแฟมันก็ถ้วยกาแฟธรรมดาแ
ครับ ใช่
ใช่
ต่มันทำยังไงถ้วยกาแฟนี้มันพิเศษยังไง
ต้องมีกลยุทธ์นะ
ใช่
ใช่มันต้องมีกลยุทธ์อันนี้คือ มันเหมือนกับว่าสาวต้องเรียนรู้ทุกอย่างเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยจะสืบเสาะหาพวกเรื่องประวัติอะไรนักหนาหรอกแต่พอเราได้มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บไม่ได้นะ
ต้องมี
คือมันต้องรู้เพราะว่าอย่างลูกค้ามาทำกิจกรรมเนี่ยเขาต้องถามแล้วสังคโลกคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ว่าเราต้องอธิบายให้ฟังค่ะตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดประกาย จนมีอยู่ครั้งหนึ่งสาว อ่ะ หลังจากที่เข้าออกทำงานในพวกนั้นมาเรียบร้อยก็มีความรู้พื้นฐานสาวก็เลยได้เข้าเรียนอาชีวะตอนนั้นมีแผนกเครื่องเคลือบดินเผาอยู่มันก็เลยมาสายตรง พอมาสายตรงแล้วจุดประกายก็คือมันได้โควต้าไปที่เพาะช่างแต่ทีเนี้ยพอเราได้เข้ากรุงเทพปุ๊บเข้ารั้วมหาลัยปุ๊บความเป็นสุโขทัยคือตัดครึ่งอยู่ที่สุโขทัยเลยนะคะ
อืม ครับ
เขาไม่ได้ใช้
อ๋อ
เขาไม่ได้นำไปเรียน
อ๋อ
ใช่
สอนต่อนะ
พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเขาตัดความเป็นสุโขทัยออกเลยที่คุณเรียนมาไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยแต่คุณต้องมาเรียนในงานเซรามิกละ
ใหม่ทั้งหมด
อ๋อ
ซึ่งเซรามิกพื้นฐานกับสังคโลกเหมือนกัน
ครับ
อืม
เพียงแต่เวลาเราปฏิบัติงานเราคิดเลยว่านี่คือสังคโลกนี่เซรามิก
คือ
มันต่างกันตั้งแต่วัตถุดิบการใช้การคำนวณสูตรน้ำเคลือบแต่จริงๆทุกอย่างเนี่ยมันมาใช้ด้วยกันได้อย่างสาวเนี่ยพูดถึงสาวทำสองอย่างได้นะเซรามิกสาวก็ได้
เราสังคโลกก็ได้
สังคโลกสาวก็ได้ เพราะเราสามารถอธิบายได้หมดเพราะเราเป็นคนทำเองไงเรารู้ว่าวัตถุดิบเนี่ยคือมันใช้อะไรอย่างเช่นถ้าเป็นเซรามิกมันจะเป็นดินขาวล้วนถ้าเป็นสังคโลกมันจะเป็นเนื้อดินสีขาว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในการใช้น้ำเคลือบถ้าเราใช้น้ำเคลือบตัวเดียวกันถ้าเป็นเคลือบสังคโลกใช่ไหมคะถ้าเป็นเนื้อดินขาวจะแตกลายงาน้อยและแตกลายงาหยาบแต่ถ้าเป็นเนื้อดินสังคโลกก็แตกลายงาถี่แล้วสวยกว่า
อื ม
อืม
คือความแตกต่างมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นเนื้อดินสังคโลกมันจะเป็นสีครามถ้าเป็นเนื้อเซรามิกจะเป็นสีขาวเพียงแต่เป็นลายสังคโลกแต่ความน่าใช้ของความสะอาดของบางคนลูกค้าบางคนละเอียดชอบแบบเนื้อเซรามิกเพราะมันสะอาดสะอ้านแต่ถ้าคนติดคำว่าสังคโลกปุ๊บเป็นงานทำด้วยมือมันต้องคลาสสิกมันดูคนละอารมณ์กันต้องตัดฉากกันตรง
อืม
ครับตัดฉาก
นี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เรามีพื้นฐานว่า จากที่เราเรียนมาเนี่ยทำให้เราแยกแยะออกตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบตั้งแต่เรื่องกระบวนการทำงานการผลิต มันก็เลยเป็นไอเดียคิดว่าเฮ้ยเราต้องต่อยอดเราต้องเผยแพร่นะเพราะเด็กทุกวันนี้เด็กสุโขทัยจริงๆเนี่ยคือไม่รู้จักละคำว่า
ไม่รู้เลย
ใช่
สังคโลก จริงๆนะคะคือไม่รู้จักแล้วแล้วก็ไม่สืบต่อแล้วแม้กระทั่งน้ำเคลือบเนี่ยที่ลือกันนักหนาว่าสีเขียวสังคโลกคืออะไรเนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบได้เป็นจุดๆว่าสังคโลกคืออะไรน้ำเคลือบสีเขียวคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีส่วนผสมของขี้เถ้าน้ำมะขามไอ้ขี้เถ้ามะขาม
เรื่องจริงครับ
มีส่วนผสมของเฟลสปาหินฟันม้าที่เข้าไปด้วยจริงๆจริงๆสมัยก่อนเนี่ยไอหินฟันม้ากับหินเขี้ยวหนุมานเนี่ยเขาเรียกว่าปูนขาว
อืม ครับ
คุณค่ะ
ครับ
เขาไปเอาจากบ้านด่านลานหอย
อืม
ประมาณนู้นเลยค่ะแถวนู้นมันจะมีตัวเขาหนูลืมไปแล้วว่าชื่อเขาอะไรนะแต่คนสมัยก่อนเก่งอย่างตัวสีเขียวเนี่ยจริงๆอะสาวว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีตัวสักอย่างหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันที่มันออกเป็นสีดำน้ำตาล แต่เขาบอกว่าในตำราใช้แค่ดินลูกรังใช้ไอหินลูกรังอะ
อืม ครับ
บท
บดให้ละเอียด ค่ะแต่จริงๆสาวว่ามันต้องมีวัชพืชอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ผสมเข้าไป
ผสมให้เป็น
ที่ผสมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสีเขียวเนี่ยมันต้องมีตัวยึดเกาะกับตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
ถ้าทำวิจัยดีๆนะคะมันต้องมีตัวยึดเกาะกับตัวผลิตภัณฑ์คนสมัยก่อนอาจจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรที่เข้าไปแต่ไม่ได้ทำจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะว่าให้คนรุ่นหลังสืบต่อได้แต่บอกว่าเม็ดลูกรัง
อืม
เม็ด
ธรรมดา
แค่นั้น
ลัง
แต่เม็ดลูกรังธรรมดามันไม่สามารถมายึดติดนี้ได้หรอกเชื่อหนู
มันต้องมีส่วนผสม
ไม่ต้องมีส่วนผสมอื่น
มันต้อง
อื่น
มีอะไรสักอย่างนี้ที่ทำให้ยึดติดค่ะอย่างตัวที่เป็นตัวลายเหมือนกัน บางคนบอกว่าตัวลายปลาตัว ลายสังคโลก คำว่าลายสังคโลกคือเรียกรวมๆแต่ถ้าแยกอีกทีก็คือพวกลายดอกไม้อะไรพวกนี้ลายพันธุ์พฤกษา ลายปลาคือลายปลา
อืม
ค่ะแต่ส่วนมากก็จะถามว่าลายสังคโลกคืออะไรบางทีมันบอกไม่ถูกว่าจริงๆมันเป็นลายแบบนี้นะนี่เขาเรียกรวมๆเป็นคำพูดรวมๆธรรมดา
เป็นสังคโลก
สังคโลก
ใช่ค่ะตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดประกายว่าพอเข้ามหาลัยปุ๊บเนี่ย หนูเลยได้นำเอาความรู้จากตรงนั้นมันเป็นสมัยใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
พอเข้ารั้วเพาะช่างปุ๊บเขาถามเลยว่าออกแบบเป็นไหม เอ้าเกี่ยวอะไรกันนะเราเรียนมาทางนี้เรา
อืม อืม ครับครับ
แล้วนี่เราอยู่สุโขทัยพื้นฐานเรามาสุโขทัยการทำงานจากวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ทำงานในวันหยุดจากเรียนหรือหลังจากเลิกเรียนเนี่ยหนูเข้าทุกโรงงานเลยนะรับงานมาทำที่บ้าน ค่ะก่อนที่จะไปเรียนที่มหาลัยอ่ะมันเลยทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยตัดความเป็นสุโขทัยเราออกหมดเลยแต่มันโชคดีตรงนี้ว่าเราได้หลักปฏิบัติ อยู่พระช่างนี่หนูไม่เคยหวั่นเรื่องปฏิบัติเลยนะเพราะเราได้พื้นฐานจากตรงนี้ไง
อืม เราได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราปฏิบัติได้
แต่เด็กที่มาจากสาขาอื่นต้องมาอาศัยเราแต่เราต้องอาศัยทฤษฎีเขา
ทฤษฎีเขา
อืม
อย่างเพื่อนสาวจบออกแบบมาเขาเก่งออกแบบเขามาช่วยออกแบบพวกผลิตภัณฑ์มันเลยทำให้เราคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอย่างชุดกาแฟเนี่ยเราไม่ได้ยึดติดแค่ทรงเดียวนะคะเราอาจจะหลายๆทรงก็ได้เพราะคอกาแฟเดี๋ยวนี้เขาชอบทรงกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องรู้จักออกแบบอย่างเขียนลายเหมือนกันถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคุณจะเขียนลายลงไปก็ได้ คุณเห็นถ้วยจานคุณไปลอกเลียนลายมาก็ได้ไม่อะแต่นี้เราต้องถ่ายทอดสิ สมมุติว่าถ้าเกิดเราได้เป็นครูเราต้องมาสอนเราต้องมีหลักการใช้อย่างดอกไม้เนี่ยมันต้องแบ่งระยะอะไร
ครับ
ลายเวลาเขียนในถ้วยจานนะแบ่งช่องไฟยังไงเราต้องมีหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมาสิ
ค่ะ
อืม
สาวก็เลยคิดว่าไม่ได้สักวันหนึ่งกูต้องเป็นครูละตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้คิดว่า อ่ะพอเรียนจบแล้วต้องหาตำแหน่งนี้ให้ได้ไม่รู้ว่าจะเป็นครูจ้างครูบรรจุไม่รู้ว่าก็เลยได้มาเป็นครูอาชีวะสมใจอยาก
อืมก็กลับมาสถาบันเดิม
ใช่พอ
เป็นมาเป็นครู
ค่ะพอได้เป็นครูปุ๊บทีนี้มันได้วิชาความรู้แบบ สุดเลยค่ะสุดความสามารถเลยแต่มันไม่สุดตรงที่ว่ามันไม่ใช่ของของเรานี่แหละ
ครับ อื
อืม
ม
ทำดีเท่าตัว
ใช่ค่ะตัว
เพราะว่า ถ้าอยู่อาชีวะเนี่ยมันเป็นสไตล์เด็กนักเรียนกับครูแล้วผลผลิตมันเป็นของโรงเรียนมันไม่ใช่ของเรา
จ้ะ ครับ
ขายเป็นแสนมันก็ของโรงเรียนไม่ใช่ของเราเราได้เงินเดือนแค่นั้นแหละจบ
ของโรงเรียนไม่ใช่ของเรา
เขาได้ชื่อเสียง เราเป็นคนทำก็เหมือนปิดทองหลังพระอันนี้เป็นจุดอย่างหนึ่งที่ทำให้สาวคิดว่า นอกจากเป็นครูเนี่ย ถ้าเราในชีวิตเราเป็นครูแล้วเนี่ยบั้นปลายจะต้องมีโรงงานของตัวเอง ถึงไม่มีโรงงานใหญ่โตก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็เอา ก็เลยเป็นจุดประกายที่ว่าอิ่มตัวตรงนั้นเหมือนตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วอาชีวะเนี่ยเหมือนเป็นโรงงานเล็กๆของสาวเลยนะ
ครับ
เพื่อจะให้ปูทางให้กับตัวเองที่ออกมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ไม่เก้อเขินแล้วมันจะได้แบบดำเนินการไปได้
ค่ะ
ทั้งสามารถผลิตงานเองได้ทั้งบริหารจัดการเองได้ทั้งหมด มันเหมือนว่าตรงนั้นเป็นฝึกประสบการณ์ อย่างเช่นพาเด็กออกงานทำให้เราเรียนรู้แล้วว่าสักวันถ้าเป็นของเราเองอะเวลาเราพาเด็กออกงานหรือพาลูกน้องไปหรือเราต้องไปเองเนี่ยเราต้องควรทำตัวยังไง
อืม
แม้กระทั่งการรู้จักคนการเข้าหาคนผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องนอบน้อมขนาดไหนต้องทำตัวยังไง ค่ะ มันจะต้องมีช่องทางการตลาดวางแผนก่อนที่เราจะเปิดโรงงานจริงๆอาสาวคิดมาหลายปีแล้วนะก่อนที่จะมีอะไรของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
คิดมาหลายปีจนกระทั่งจนพ่อเสียไงมันก็เลยเป็นแรงผลักดันว่ามันต้องทำแล้วแหละมันต้องเสี่ยงแล้วแหละแต่ตอนทำเนี่ยสาวก็คิดอยู่อย่างว่ามันต้องไปรอด มันต้องไปรอดแน่นอน
ไปให้ได้ไปให้สุด
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเรามีของเราเองเฮ้ยเราจะมัวทำชื่อเสียงให้กับคนอื่นทำไม ค่ะก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าตรงนั้นเนี่ยสาวเป็นครูแล้วสาวถ่ายทอดให้กับเด็กในส่วนหนึ่งที่เรียนในอาชีวะนะคะพาเด็กไปนู่นไปนี่มันก็เท่ากับเราได้เผยแพร่แล้ว แต่อย่างหนึ่งที่มันยังขาดไปหนึ่งถ้าเราได้มาเปิดโรงงานเนี่ยเราสามารถเอาคนจากต่างจังหวัดหรือคนที่มาเรียนรู้เนี่ยอยากเรียนรู้เราสามารถถ่ายทอดได้เต็มที่มากกว่าเพราะเป็นของเราเอง
ใช่ค่ะ
แล้วในการเล่าเรื่องราวเนี่ยมันมีสตอรี่มากมายเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยมันเป็นจุดเด่นและจุดขายที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขาชอบเราแล้วก็ทำให้เด็กที่เขาอยากมาหาเราเนี่ยอยากกลับมาหาเราอีกค่ะใครก็อยากกลับมาหาครูสาวครูสาวเพราะว่าหนึ่งในการบริการของเราเนี่ยเราไม่ได้ถือว่าเขาเป็นลูกค้าอย่างเดียวแต่ว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเราที่ว่าเขาจะต้องมารู้เกี่ยวกับงานสังคโลกไม่ใช่ว่าคุณมานั่งปั้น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 ดินแล้วเสร็จมันไม่ใช่มาคิดตังค์มันไม่ใช่แต่เราต้องสอดแทรกให้เขารู้ว่าหนูโชคดีแล้วนะที่มาอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ ครับ อืม
ค่ะโอกาสท้องหนูละที่หนูเข้ามาเรียนรู้ในสุโขทัย มันต้องมีความประทับใจกลับไปว่านี่คืองานสังคโลกนะอย่างน้อยเขาก็พูดได้ในอย่างสมมุติว่าเนี่ยมีนักเรียนที่มาเนี่ยเป็นโรงเรียนนานาชาติ
ค่ะ
เขากลับไปพูดเพื่อนๆฝรั่งได้เลยนะคะว่าเนี่ยเขาได้ชิ้นงานมามันยากมากเลยครูเขาบอกว่ามันผ่านการเผานะมันดินมันต้องทำอย่างนี้
อืม
มันมีเรื่องเล่าสำหรับเขาให้กลับไปความประทับใจตรงนี้นะคะที่ว่าทำให้เราคิดว่าเราจะต้องต่อยอดตลอดสาวก็ ศึกษามาตอนหลังๆอะนะเพราะว่าคือตอนแรกๆที่สาวเรียนที่มหาลัยเนี่ยสาวจะศึกษาเกี่ยวกับงานเซรามิกใช่ไหมคะประวัติของงานเซรามิกเนี่ยคือจากของลำปางถ้วยกาไก่ใช่ไหมคะแต่พอเราได้มาทำสังคโลกเนี่ย มันจะมีเรื่องเล่าตรงที่ว่าจากที่รู้จากคนเฒ่าคนแก่เลยเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในตำรานะคะ คือพื้นฐานเลยเนี่ยมีแค่เตาอั้งโล่เตาเดียว
อืม
แค่ปั้นดินแล้วก็โยนเข้าไปในกองไฟปรากฏว่ามันไม่แตก
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาลองเอาไปใส่ข้าวใส่แกงใส่น้ำมันใส่กินได้แล้วมันไม่รั่วซึมค่ะตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเริ่มมีการพัฒนาขึ้นแล้วตรงนั้นก็คือพ่อเมืองคือพ่อขุนรามเนี่ยคือท่านได้มองเห็นประโยชน์การใช้สอยในครัวเรือนเพราะสมัยนั้นคงไม่มีเงินซื้อถ้วยซื้อจานพลาสติกใส่ใช่ไหมคะก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมาก็เลยมีการทดลองในหมู่บ้านเล็กๆของเตาทุเรียงอะค่ะว่าอย่างเช่นเอาตัวหินฟันหมาหินเขี้ยวหนุมานเอามาผสมแล้วมาผสมน้ำแล้วลองเอาตัวนี้ชุบลงไปปรากฏว่ามันเคลือบติด อันนี้เป็นหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่ามันเคลือบติดแล้วเวลาใส่กินอะไรเนี่ยมันไม่รั่วซึมแล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจนกระทั่งมีคนจีนเข้ามาตรงนี้นี่แหละค่ะที่เป็นจุดประกายแต่ขึ้นที่ว่ามีญี่ปุ่นเข้ามาลองทดลองถ้วยของสังคโลกอะค่ะว่ามันใส่น้ำชาเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีอรรถรสแล้วก็เวลาใส่น้ำร้อนเข้าไปเนี่ยระหว่างถ้วยเซรามิกกับสังคโลกเนี่ยมันมีความเก็บความร้อนได้นานกว่า
อืม
แล้วก็มันใส่กินเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันมีความอุ่นอุ่นร้อนมือพอดี
อืม
ตรงนี้ค่ะมันก็เลยสังคโลกก็เลยดังเปรี้ยงป้างในสมัยนั้นประมาณว่าญี่ปุ่นเข้ามาตีตลาดแตก แต่พอมาต่อมาเนี่ยที่เรารู้มาเนี่ยคือสังคโลกมันแตกตอนช่วงที่ว่าจีนไปปลายที่ว่ารบกันในช่วงนั้น
อืม
ค่ะสังคโลกก็เลยหายไปที่ว่ามีเรือไปล่มอยู่ในกลางแม่น้ำ
ครับ ครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็หายไปจนมาถึงในยุคปัจจุบันค่ะแล้วในสมัยนั้นในการเผาเนี่ย คือที่รู้มาเนี่ยคือ อย่างของเตาทุเรียนนะคะเวลาเผาเนี่ยเขาจะไม่ได้ เอายื่นมือเข้าไปเวลาเรียงแต่ในเตาเผาของแต่ละเตาเนี่ยคนสามารถเดินออกได้มันจะมีประตูทางออกเดินเข้าไปเรียงเรียงเรียงแล้วก็ออกมาค่ะมันก็จะมีทั้งเตาทุเรียงเตาตะกับเตาอุโมงค์อะไรประมาณนี้ค่ะที่เรารู้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
สังคโลกของสุโขทัยอะค่ะมันมีลักษณะเด่นเป็นยังไงแล้ววิธีการใช้เครื่องสังคโลกของสุโขทัยอะใช้งานมันยังไงแล้วก็มันมีคุณค่าแค่ไหนอะค่ะ
ถ้าเป็นงานสังคโลกสุโขทัยนะคะ ลักษณะเด่นเลยเนี่ย ถ้าเป็นของจังหวัดสุโขทัยที่มีชื่อเสียงเลยนะคะเคลือบเขียวไข่กาที่ทำมาจากขี้เถ้าไม้มะขาม
เคี้ยวไข่ไก่
อันนี้ลือกันมานานละ คือของญี่ปุ่นเองอ่ะในสมัยนั้นอ่ะก็ชอบเอาตะเขียวไข่กาเพราะเป็นเอกลักษณ์เพราะตอนนั้นเหมือนกับว่าคนไทยก็ยังคิด หาน้ำเคลือบเด่นๆไม่มากนะ
ครับ
ค่ะ
คือเคลือบเขียวไข่กาเนี่ยมาก่อนอันดับหนึ่งเลย
อืม
ค่ะก็เลยตัวนี้มาก่อนแต่จริงๆในตอนนั้นอ่ะมีอย่างตัวนี้เขาเรียก เคลือบใสลายไทยในสมัยก่อนนะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเคลือบใสลายไทยแล้วก็มีตัวสีน้ำตาลตัวนี้ตามมาเนี่ยค่ะมีสีน้ำตาล
อ่า
ค่ะแต่เคลือบพวกนี้จะไปเด่นตรงที่เคลือบพญานาคตามโบสถ์ตามวัดอะไรพวกนั้นอย่างเคลือบพวกนี้พวกเคลือบลายไทยก็คือใส่ถ้วยจานแต่เคลือบสีเขียวไข่กาเนี่ย
อ๋อ
มันสามารถนอกจากเป็นพวกพญานาคพวกอะไรตามวัดตามโบสถ์ได้แล้วเนี่ยสามารถทำมาเคลือบถ้วยเคลือบจานใส่กินได้ทานได้เนี่ยเหมือนตัวนี้ค่ะ เคลือบเขียวไข่กาซึ่งมีส่วนผสมของขี้เถ้าไม้มะขามไม้อื่นก็สีไม่ค่อยออกต้องเป็นเขียวไม้ สีเขียวไม้มะขามแล้วเครื่องสังคโลกเนี่ยจุดเด่นลักษณะเด่นเลยเนี่ยที่เขาลือกันมากคือมันต้องแตกลายงา
ต้องแตะ
ถ้าเคลือบเขียวสังคโลกเนี่ยมันจะแตกลายงาต้องเป็นตาลายงาถี่แต่ตาลายงาถี่หรือตาลายงาห่างมันขึ้นอยู่การเอาออกจากเตาเผาด้วยถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำกว่า100เนี่ย แล้วรอให้เย็นเองโดยธรรมชาติเนี่ยค่อยๆเหมือนค่อยๆแง้มฝาเตาอ่ะ จะแตกลายงาทีแต่ถ้าปุ๊บปั๊บอุณหภูมิ100หรือยังแค่อยู่ประมาณ90องศาถ้าเปิดปุ๊บเคลือบแตกลายงาใหญ่
อืม
อ๋อโอเค
เสน่ห์อยู่ตรงนี้แล้วบางคนเขาบอกว่าไม่กล้าซื้อสังคโลกไปใช้เพราะมันแตกทุกใบเลย
อ่าค่ะ
ค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ในการแตกลายงามันเป็นตัวแค่แตกน้ำเคลือบค่ะ
<chuckles> นี่ครับลักษณะของการแตกลายงาของเครื่องสังคโลกสุโขทัยครับ
เนี่ย มันเป็นการแตกลักษณะลายงาของตัวน้ำเคลือบมันไม่ได้แตกถึงในตัวเนื้อดิน มันสามารถไปใส่ถ่านได้แล้ว
อืม
ขี้เถ้าไม้มะขามมันก็ถือเป็นวัชพืชมันสามารถเอาตัวนี้ใส่น้ำร้อนหรือใส่อะไรที่มันเดือดๆหรือร้อนได้หรือเข้าไมโครเวฟได้เพราะว่าตัวนี้มันเผาถึงอุณหภูมิ 1,260 มันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายถามว่ามันมีตะกั่วไหมมันไม่มีค่ะถ้ามันมีตะกั่วก็เป็นตะกั่วที่มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อในอาหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะค่ะ
1,200 แล้วก็สุขภาพ
อ่า จำนวนของผู้ที่ทำสังคโลกอะค่ะในพื้นที่สุโขทัยเนี่ยค่ะมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
จริงๆมันแยกโซนกันเนาะพี่คือของเมืองเก่าเนี่ยก็จะมีอยู่ 4-5 โรงงาน
ครับ
แล้วก็จะหนักไปทางที่ศรีสัตว์
อืม
เนี่ยมีหลายที่นะคะ แต่ในสองโซนเนี้ยถามว่าใครเกิดก่อน ในตำราระบุบอกว่าศรีสัตว์ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นตำบลเมืองเก่า
ศรีสัชนาลัย
ค่ะแต่สองจุดเนี้ยมันแตกต่างกันตรงที่ลาย
อืม
ไม่เหมือนกัน
<coughs>
ลักษณะการเขียนเทคนิคไม่เหมือนกันการใช้น้ำยาเคลือบไม่เหมือนกันเพราะอย่างศรีสัชนาลัยเนี่ยเขาเน้นเล่นของเก่า คือเคลือบเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเคลือบใส่ลายไทยเนี่ยจะต้องเป็นจุดดินเป็นขี้สนิมขายในแนวเก่า
อืม อ๋อ
มันก็จะเป็นอัตลักษณ์ของเขาแล้วก็ลักษณะปลาเขาก็จะไม่เหมือน
ป่าของเมืองเก่า
ของที่ใช่เมืองเก่า คือในการสืบสานลายของเขาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนในเขตตำบลเมืองเก่ามันแยกกันออกสมมติเรามีแจกันสองใบเนี่ยเราดูรู้เลยนะคะว่าอันนี้มาจากไหน
ครับ
ไม่เหมือนกัน ในระบบการเผาเตาอะไรเหมือนก็เหมือนกันนะคะเตาทุเรียนของเขากับของที่เนี่ยมันหันหัวไปทางคนละทิศกัน
อื
มันไม่เหมือนกันเวลาเผาในการเทคนิคดูไฟคนสมัยก่อนจะไม่เหมือนกัน
ม
อืม
ค่ะ แต่ในนั้นก็ระบุว่าที่นู่นเกิดก่อน เหมือนกับว่าตอนนั้นเมืองที่พ่อขุนรามนำคนจีนเข้ามาเนี่ยก็คือเอามาลงที่ศรีสัตว์ก่อนนะคะก่อนที่จะมาลงที่ตำบลเมืองเก่า
ผ่านมา ครับ อ๋อเป็นแม่น้ำเนาะ ผ่านแม่น้ำพอดี
ใช่ มันติดแม่น้ำด้วยเนาะ
ติดแม่น้ำพอดีใช่
แม่น้ำพอดีค่ะ
แล้วก็ จำนวนและอัตราการผลิตในแต่ละรอบอะค่ะ มากน้อยขนาดไหนอะคะเช่น
อ่ะยกตัวอย่าง
ถ้าเกิด ต้องทำชุดกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ100ชุดเนี่ยค่ะใช้เวลาในการ ปั้นการเตรียมดินการเขียนลายการเผาประมาณเท่าไหร่
อันนี้ก็สาวจะเล่าให้คร่าวๆเลยนะคะคืออันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรารับงานออเดอร์มานะคะ
ลองประมาณ
หนึ่งเลยที่เราต้องทำเนี่ยจริงๆอ่ะให้เวลาเดือนครึ่งเลย
เดือนครึ่ง
ประมาณนี้เลย ถ้าได้2 เดือนนี่คือสุดละ ค่ะเพราะฉะนั้นเวลารับออเดอร์เนี่ยเราต้องดูระยะเวลาเลยถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสินค้าอยู่หรือสำรองไว้ให้เนี่ย จะต้องไล่ตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะคะ เตรียมดิน2 สัปดาห์
อ๋อ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ต้องละเตรียมดินตัดออกไปเพราะเรามีเครื่องเทคนิคอะไรช่วย
ครับ อืม
ค่ะแต่เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นในสมัยนี้เนี่ย เราต้องขึ้นรูปแป้นหมุนใหม่ตัวนี้เนี่ย
อ๋อต้องขึ้นรูปปั้นหมุนเลย
ค่ะสมมุติว่าตัวนี้ต้องขึ้นใหม่เลย100ชุด
ครับ
ค่ะ
ต้องรอให้ดินเนี่ยแห้งประมาณ2สัปดาห์พอเราขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาติดหูอีกมาตกแต่งอีกรอให้ดินแห้งประมาณ2สัปดาห์พอแห้งเสร็จเราต้องเอามาผ่านการเผาคือเผาให้เป็นสีแดงก่อนที่จะมาเขียนลาย เนี่ยค่ะเผาให้เป็นสีแดงอย่างนี้ค่ะก่อนที่จะมาลงลายอย่างนี้ เนี่ยค่ะ พอมาเขียนลายเสร็จ ก็ต้องมาไล่ชุบน้ำยาเคลือบเพราะฉะนั้นในการเขียนลายเนี่ยทิ้งไว้เลยอีก2สัปดาห์ ค่ะเพราะเราไม่รู้เราจะเสร็จช่วงไหน คือมันมีระยะเวลาการทำอยู่ค่ะ
อ๋อ
รอให้ดินแห้ง2สัปดาห์พอเผาดิบออกมาเสร็จเป็นสีแดงแบบนี้แล้วมาเขียนลายเขียนลายกว่าจะเสร็จก็ตีเป็น2สัปดาห์นะคะพอเสร็จจะเขียนลายเสร็จปุ๊บนำมาชุบน้ำยาเคลือบเวลาชุบเคลือบก็คือกบลายหมดเลยทั้งจานทั้งใบจะเป็นสีขาวทีนี้เวลาเข้าเตาเผาเนี่ยก่อนเข้าเตาเผาเราต้องมาแต่งอีก1สัปดาห์สมมุติถ้าออเดอร์เยอะนะคะแต่งอีก1สัปดาห์พอแต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
อืม
ทุกอย่างจะต้องเข้าเตาเผาพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ถ้วยจานโถกาแฟไม่รู้จะเจอของใครก่อนออเดอร์คนไหนมากก็เน้นของคนนั้นแต่ทีนี้เตานึงเนี่ยมันเข้าได้ไม่หมด อย่างของสาวเนี่ยเป็นเตาอุตสาหกรรมในครัวเรือนซึ่งเตา2 แผ่นมันจะจุได้ไม่เยอะแต่ถ้าเป็นเตาแบบ4แผ่น12แผ่นเขาก็คือเข้าได้หมดเลยออเดอร์200ชิ้นหรือ100เขาก็ได้หมดเลยแต่ของสาวเนี่ยถ้าเป็นชุดกาแฟเนี่ย
อืม
เราอาจจะได้สัก50ชุดแต่ใน 50ชุดทางนี้เราไม่ได้เป็นชุดกาแฟอย่างเดียวนะคะเราจะต้องมีจานหรือมีอะไรอย่างอื่นสมมุติว่าชั้นเนี้ยเป็นแก้วชั้นแรกเป็นแก้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ชั้นที่2จะต้องวางพวกจานรอง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่สามารถเผาว่าอันนี้เป็นแก้วชั้นแก้วชั้นแก้ว อุณหภูมิไฟอ่ะมันเลียไม่ถึง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีสูงบ้างต่ำบ้างช่องไฟสมมุติว่า
อ๋อ
ใช่ชั้นนี้เป็นแจกันทำไมเราต้องเอาแจกันไว้ชั้นล่างเพราะอุณหภูมิของไฟอ่ะมันเข้าช่องข้างล่างอ่ะมันแทงไปได้ดีเหมือนกับว่าอุณหภูมิไฟมันไปได้ทั่วถึงแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าหนูต้องการจานรองทั้งเตาเลยเอาสัก500ใบเตาเนี้ยไม่ได้ยังไงก็
อื ม ครับ
ไม่ได้
เผาไม่สุกเพราะว่าชั้นแผ่นที่เราวางไปมันมีลักษณะเตี้ย
มันจะ
อ๋อ
เตี้ย
ไฟมันไม่โปร่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ออกมาเราจะบอกไม่ได้เลยว่ามันอาจจะได้ประมาณกี่ชุดแต่เราตีได้ว่าอ่ะชุดกาแฟนี่50ชุดนะแต่ว่าของอย่างอื่นล่ะมันต้องตามมา
ๆอืม
เหมือนสาวจะเผาเตาต่อไปเนี่ยเรามีออเดอร์ตัวเนี้ย100ชุด แต่เราไม่ได้เข้าทั้งหมดเพราะมันเข้าทั้งหมดไม่ได้อย่างที่สาวบอกเมื่อกี้มัน
อืม
ค่ะ
ต้องมีอะไรขั้นกลางเพราะงั้นเวลาเผาอุณหภูมิเนี่ยเวลามันคุมเนี่ยมันไม่ทั่วสุด
ค่ะ
ครับ
แล้วมันไม่สุกเต็มที่
อืม
ค่ะแล้วมันจะเกิดปัญหาไฟเลียไม่ถึงน้ำเคลือบอาจสีเปลี่ยน
อืม
สมมุติว่าน้ำเคลือบนี้เป็นสีใสใช่ไหมคะอาจจะเป็นสีแดงก็ได้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ไฟมันเลียไม่ถึงไง
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้